อ้อแออ้อแออ้อแอเอามาส่งปอละอ่ะ
พี่แอนี่เดี๋ยวเขาใช้พลังจากฟันออกมาด้วยนะฮะ
อุ้ย
จริงเหรอ
เขาจะดึงออกมา
อ๋อ
กากากออย่างงี้แล้วก็ลอง
เขาครอบครัวเดียวกันเขากล้าเล่นกัน
เอา อ๋อเหรอ เป็นทองนพคุณแล้วเหรอ
ฮะ
อ๋อ
มามาพี่แอบอกว่า
เอา เดี๋ยวพรุ่งนี้คุณเข้าโรงพยาบาลแน่เป็นข่าวหน้าหนึ่งโดนพี่แอ้ฟันเฉาะหน้า
เริ่มอายเริ่มอาย
พี่แอ้ขอโทษ
ว่าว่าแต่ผมเล่นนะครับ โอเคมา
มาเอาล่ะ พี่แอ้เหนื่อยเหนื่อยแต่ยังไม่ได้เล่นเลยโอเคพี่แอ้พร้อมไหมคะ ไม่กล้าพี่แอ้ไม่กล้าเปิดปากเลย โอเคใจเย็นพี่แอ้เดี๋ยวหนูเป็นกำลังใจให้พี่แอ้แบบสุดๆเลยความโสดกระปิบกระปอยตอนนี้มันสูงสุดที่สิบหกเนาะ
ใช่ สิบหกวิ
ไม่เป็นไรค่ะพี่พี่แอ้โอเคพร้อมนะคะพี่แอ้พร้อมเนาะสูดหายใจลึกๆฮึบ ให้หายใจเข้าไม่ได้หายใจออกโอ๊ย
พี่พี่ครับกฎมันมีง่ายๆ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกก็ท้องป่องครับพี่
อ่า อ้าว ยังไงเนี่ยโอเคพี่แอ้พร้อมนะคะ หนึ่งสองสาม
ความโสดกระปิดกระปอ
เฮ้ย เฮ้ย เออ เอาเซ
โอ้ยเป็นไงล่ะ
เอาเซ
ผมชอบจังหวะสุดท้ายมาก
โอ้
เอาเซ
จังหวะสุดท้าย
เหมือนแกไล่ลมออกจากตัว สุดยอดไปเลย
ได้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่ฮะ
ได้ไป แปดจุดสี่วินาที
แปดจุดสี่วิ
โอ้ ขอเสียงปรบมือให้กับพี่แอร์ด้วยและผู้ชนะของเราก็ได้ไปแล้วนี่เลย
อ่า
ใครนะคะลืมชื่อ น้องปิยมาศอ่า
อ่า
เอาล่ะเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งทั้งสามท่านนะคะ
เดี๋ยวได้รับรางวัลทุกคนอ่า
ครับอะไรดีล่ะ
แต่ว่ากติกาคือผู้ชนะจะสามารถทำอะไรก็ได้กับพี่ปอหนึ่งอย่าง
นั่น
ทำอะไรดีอ่า
ทำอะไรดีทำอะไรดีครับ
ซึ่งพี่ปอว่าปรึกไม่ปรึกษาตรูสักคำ
มาขนาดนี้จะให้ทำอะไรก็ทำเลยครับ
อ่ะเลือกมาเลยทำอะไรดีคะ ทำอะไรคะ ถ่ายคลิป โอ้โห แรงนะแรงเดี๋ยวถ่ายให้ ทำอะไรดีคะ อืมให้ทำอะไรดี
ได้หมดเลยได้หมดเลย
ขอแทนแก ฮะอะไรนะคะ ไม่เอาต้องเป็นคุณน้องปิยมาศนี่แหละค่ะทำทำอะไรทำอะไรกับพี่ปอได้หนึ่งอย่างอ่ะ
เขาไม่พูดเพราะเขาไม่อยากทำอะไรเลย เขาบอกเอาของรางวัลมาแล้วก็ขึ้นไปร้องเพลงอย่างเงี้ย
ทำได้เลือกอ๋อทำได้หนึ่งอย่าง เราทำได้หนึ่งอย่างทำอะไรดี อะไรดี เร็วๆค่ะเวลามีไม่มากแล้ว
กอดเลย
อะไรนะคะ
อะไรนะ
ก่อน
กอดเหรอ
อ่า
อ๋อ
เอาล่ะแฟนคลับทุกคนยินยอมไหมคะ เอาเลย น้องปอบอกถามตรูสักคำ
มา เดี๋ยวถามก่อนมาคนเดียวใช่ไหมครับ ไม่ใช่มากับใครครับ อ๋อพี่ๆนะ
พี่พี่
อ๋อ
อ่า
ยัง
งาน
ยังไม่มีสามีใช่ไหมครับ ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวผม
ปิยมาศบอกว่าจะมีก็วินาทีนี้แหละ
นี่ นี่ ไม่ ไม่สามีมีแต่ว่าอยู่บูธรถถังตรงนู้นอ่ะ
อ๋ออยู่บนรถ โอเค งั้นเชิญไปนั่งเลยครับคุณพี่
อ่า
พูดเล่นพูดเล่นมาขอกอดทีหนึ่ง
นี
รับของรางวัล
่อ่ะขอถ่ายรูปอีกทีหนึ่งอ่าถ่ายรูปถ่าย
อ๋อขอถ่ายรูปด้วย อ่า
อยากได้อะไรอีกไหมอ่ะ
รูป
ปอโกยโกยโกยตรงนั้นนะอะไรก็ได้ โอ้ยเครื่องปั้นดินเผาด้วยอ่ะ
อ่าถ่ายรูปร่วมกันนิดนึงนี่คือโสมหน้าของผู้ชนะของเราค่ะ
เอ๊คุณปิยมาศนะครับ
น้องปิยมา ศนี่ อ่ะ ขออนุญาตย้ายที่นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวให้คุณปอมอบของขวัญนะคะให้กับผู้เข้าแข่งขันอ่าน้อง
น้องศิลปิน อ่า
น้องศิลปินอยากได้อะไรลูกอ่า
โอ้ได้เหมือนกันด้วยจับเหมือนกันเลย
ถ่ายรูปไหมคะอ่ะถ่ายรูปกับ
นะครับ อ่าถ่ายรูปไหมถ่ายรูปไหม
กับพี่ปอนิดนึงนี่เรามีช่างภาพนี่ ว้าว
แหม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับอ่า ลืมชื่อเหมือนกัน
อ่าประภัสสร
อ่า
อ่าพี่ประภัสสร นี่อ่า
มาแล้วอันนี้จำได้
พี่แอพี่แอเราแนะนำรุ่นนี้ดีกว่าค่ะ
พี่แอมา ใช่พี่แอต้องอันนี้
อะไรคะ
น้ำยาถูพื้นครับ
เพื่อ จะได้ลมหายใจได้ยาวขึ้น
ลมหายใจหอมสดชื่นกับน้ำหมักสับปะรดนะครับ
เออ จริงๆ แล้วอย่างนี้พี่มันจะดีมันจะดีมากขึ้น ถ้าพี่กินถ้าพี่กินแกล้มกับอัน
ทำไมคะ
กินแกล้มเอาจุ่มเนี่ยเหมือนบิดชิมครีมจุ่มนมเหรอ
นี้ อ่ะ เออ พี่ทุกเช้านะ พี่ฉี่อันนี้ก่อนนะหนึ่งชิ้นแล้วพี่ก็จุ่มๆนะ
อ่า
แล้วก็อ่ะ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 
อ่าแล้วพี่ก็เปิดนี้เลยลูกทุ่งเพื่อแผ่นดินไปด้วยค่ะก็จะได้บรรยากาศ
จริง ใช่นะครับแล้วก็ถ้ากลางวันร้อนๆก็เอาพัดประจำตระกูลไปนะครับ
อ่า เอาไปทั้งกระบุงเลยไหมเราว่านะ อ่ะให้ให้คุณปอให้
ให้ร่มให้ร่ม
ให้ปอเลือกให้ปอเลือก
คุณปอมอบ
โอ้โหชี้เขาอยากได้อีก
โอ้มีเลือกด้วยว่ะโอ้
เอาให้ให้
เออ
ให้ไปเลยให้ไปเลยให้ไปเลยอย่างอื่นอีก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 
ให้ไปเลยให้ไปเลย อ่า
เอาอย่างอื่นเออ
เอาตกตกลงเอาไหมอันนี้ดีกว่า
เอาพี่แอนใจเย็นเดี๋ยวคนที่ได้ไปก่อนหน้านี้เขาจะมาฆ่าผมเอานะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเรา
อ่ะให้น้ำยาถูพื้นไปเลยแล้วกันเป็นสามอย่างอ่ะพี่แอน
ไม่เขาได้คนละสามอย่างไงนี่ต้องให้สามอย่างเอ
อ่าแอร์บอกกูไม่อยากได้แล้ว
อ
อ่าเอาละค่ะขอเสียงปรบมือให้กับ
อ่าถ่ายรูป
แฟนคลับทุกท่านนะคะที่มาร่วมสนุกกันในรอบนี้
ขอบคุณ
ครับ
เอาล่ะ
มากครับขอบคุณ
ผม
แล้วก็
มากครับ
น้องปอยังมีเพลงสนุกๆนะคะมาให้เราได้ฟังกันอีกใช่ไหม
ถูกต้อง
อ่
ใช่
ครับผม
างั้นเดี๋ยวเราปล่อยหน้าที่นะคะให้เป็นของน้องปอต่อดีไหม
ใช่ครับอ่ะ
ได้เลยครับแต่ว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปยืนบนเวทีก่อนนะครับผม
อ่าไปเลยไปเลย
ได้ค่ะ ขอเรียนเชิญคุณปอขึ้นเวทีเลยค่ะ